มาเลยลูก
ไปเลยอ๊บมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวยุทธ JO2 official นะครับ เหมือนเดิมครับมาดูแมงน้องแน่งน้อยเราตีน้ำฝึกตีขานะครับ กำลังจะเก่งครับนี่ว่ายน้ำเริ่มจะเก่งแล้วได้ครับนี่
ลืมถอดแว่นตา ไอ้ตามองอะไรไม่เห็นเลย
หืม
ถอดแว่นตามอง
ไป ขาตรงๆนะ มาอ๊บ
ตาจะหลุดไหมเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดมาก่อน
แว่นตามันจะหลุด
พี่พร้อมยัง มาเลยมาเลย ตีอึ๊บ มาพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว มา ใหญ่พี่ตามทันนะ มาเร็ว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  มามา <laughs> มาเร็วเร็ว ห่างออกมาทางนี้หน่อย หลบพี่หน่อย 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 <laughs> นี่ทำไมกินน้ำอ่ะ ฮะ ทำไมกินน้ำอ่ะ เอา มา เบิร์ดแห้งแล้วเบิร์ดแห้งแล้ว เป่าฟองลูก เป่าฟองก่อนเร็วอ๊บ เก่งมากเลย ใส่แว่นตาก่อนเป่าฟอง
ไม่ได้เป่าสิยังไม่ได้เป่าเลย
แว่นตาแว่นตาเดี๋ยวหลุด
เอาแว่นตาลง
เดี๋ยวแว่นหลุดเดี๋ยวแว่นหลุด พี่มาทางสั้นมา
ทำไมไม่
เดี๋ยวมา
โว้ยจะลูก
มิล่ามาทางสั้นลูก
อะไรด้วยเราขอยืนใส่ด้วยกัน ยืน แล้วก็ใส่
ยืนใส่แว่นเหรอ จะได้ปล่อยบอร์ดลอยน้ำแล้วนะทีนี้
ทำไม
เหมือนพี่
ปล่อยบอดลอยน้ำ
ใช่ลอยคอเหมือนพี่นะถ้าหมาตกน้ำ มา ลอยท่าหมาตกน้ำ ขึ้นหายใจด้านหน้า
ลงหรือลง ลงหรือขึ้น
ลงลงค่ะลงค่ะ ไปตรงบันไดนะ
ไปลงตรงบันไดอ่ะลูกว่ายน้ำมา
อ่ะปะ พี่พร้อม พี่จะมาแล้วเร็วไปตรงบันได
ไม่ใช้บอร์ดได้ไหมอ่ะ เอางั้นเอาบอร์ดมา มาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางขั้นเนี่ย นี่ล่าไม่ไปยาว
มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
มานี่มานี่มาบันไดนี้
มาบันไดมาบันได พี่ไปลอยคอปล่อยบอร์ด ลอยคอ
บันไดก่อน
ถ้ามาตรงน้ำอ่ะ ปล่อยบอร์ด
จะให้ไหว้ใคร
ปล่อยบอร์ดลอยคอไป
เขาอ่ะพี่เขาก็จะ ใช่
ลอยคอไปตีขาดึงแขนอยู่ใต้น้ำ เงยหน้าขึ้นไป
นี่เราลืมยังไหว้ได้ไหมอ่ะ
เอ๊บ
กระโดดด้วย
กระโดดด้วยเหรอ
อ่ะไป
ไม่น่าจะท่ากระโดดเหรอคะ
ที่ มิล่าเตรียมพร้อมลูกพี่พร้อม
พี่น่าจะกระโดดว่างั้น
มิล่าจะกระโดดนะ พร้อมยัง
แว่นตาดูก่อนหนูมองอะไรไม่เห็นเลย
ไป
เช็ดเชือกเช็ด
เช็ดแว่นเหรอ
ไม่เป็นไร
ลอยคอลอยคอ ลอยคอมาเอ๊บไม่ต้องก้มหน้า ไม่ขึ้น ดึงอยู่ใต้น้ำเลยเอ๊บ
พร้อมไหม พร้อมยัง นับด้วยนะ
ไปใหม่ไปพร้อมที่อึ๊บ 1 2
หนึ่งสองห้ามนับ
3
คุณครูห้ามนับหนูนับเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> เอา บ่ได้ไปยังเทื่อแล้ว
นับแค่สามเท่านั้นลูก
ไป เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เบาๆตัวเบาๆ
สองสาม
เอ๊บไป มา
นีน่าสู้สู้
เอ๊บ
นีน่าสู้สู้ ไปถึงนะ
เอ๊บ
ถึงไหม
เอ๊บถึงถึงถึง เยี่ยมมากเลยเก่งมากโอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ